สวัสดีครับผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Tesla Model 3 นะครับผมก็มาเลือกติดฟิล์มกรองแสงนะครับเจ้า Tesla เนี่ยนะครับเขามีจุดอ่อนเรื่องฟิล์มกรองแสงคือนี่เลยเห็นไหมผมติดอะไรไว้ผมติดกันตรงนี้ไว้เพื่อกันกระจกแตกครับคุณต้องเข้าร้านที่มีความชำนาญสูงเท่านั้นนะเพราะอะไรเพราะนี่ครับ Tesla เป็นกระจก frameless นะครับเวลาเขาติดฟิล์มเนี่ยมันจะต้องเลื่อนกระจกขึ้นวิธีการเลื่อนกระจกขึ้นเนี่ยมันจะต้องขัดกรนะครับผมได้ขัดกรแล้วดูประตูดูกระจกนะกระจกมันจะสไลด์ขึ้นอย่างนี้ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมกระจกเขาเลื่อนขึ้นมาพอเขาเลื่อนขึ้นมาเนี่ยฟิล์มข้างล่างเวลาติดมันจะได้ไม่โบ๋ไงครับ รถคันอื่นมันมีกรอบข้างบนคันนี้มันไม่มีกรอบแล้วเวลาช่างครับเผลอผลักประตูปิดเลยยังไม่ได้เอากระจกลงปุ๊บมันก็ขบกับนี่ครับเนี่ยขบกับตรงเนี้ยผมเลยต้องเอามาลองไว้ขบปุ๊บกระจกแตกครับ คนใช้ Tesla อยู่ในกลุ่ม Tesla จะเห็นเลยโอ้โหกระจกแตก เบิกไม่รู้เท่าไหร่ถึงจะได้ใช้รถนะบอกเลยว่าเซ็งมากนะครับเวลาช่างติดเสร็จแล้วต้องเอาลงอย่างนี้ด้วย กระจกเลื่อนลงพอเลื่อนลงแล้วเราถึงจะกดปิดเราเลื่อนเราถึงจะปิดได้นะครับผมก็เลยกันไว้ก่อนบางทีเนี่ยเราทำงานแล้วเราเผลอครับนะก็จะต้องมีการป้องกันก่อนนะครับทุกบานเลยนะครับผมจะเอาผ้ามาหนุนทุกบานเลยคราวนี้อย่างที่สองลูกค้าเลือกติดฟิล์มกรองแสงเนี่ยห้ามเลือกแบบถูกๆสัวๆนะเพราะอะไร Tesla กระจกบนหลังคาเขาไม่มีม่านนะครับเขาเป็นแบบ panoramic เป็นกระจกแบบบานเต็มใหญ่มากนะเพราะนั้นการติดฟิล์มกรองแสงเนี่ยอย่าเลือกเข้มแบบว่าเฮ้ยยิ่งเข้มยิ่งกันร้อนดีเป็นความคิดที่ผิดมากนะครับให้เลือกฟิล์มกรองแสงตัว top ของค่ายนั้นเลยซึ่งราคาจะสูงหน่อยแต่เทคโนโลยีในการผลิตฟิล์มกรองแสงเนี่ยมันจะสูงตามมันทำให้สามารถกันร้อนได้ดีมากๆนะครับมันไม่มีม่านไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะนั้นติดฟิล์มตัวที่ดีที่สุดของค่ายนั้นๆอย่างลูกค้าท่านนี้เลือกติดฟิล์มยี่ห้อ Legend รุ่นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Ceramic Shield Plus นะครับคือกันร้อนได้ดีที่สุดของแบรนด์นี้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเลือกติดแบรนด์อื่นคุณต้องเลือกตัวดีๆถ้าคุณไม่ติดทั้งคันหลักแบบไม่กี่พันไม่ค่าหมื่น หัวคุณไหม้แน่แล้วคุณก็ต้องไปลอกเปลี่ยนใหม่พอลอกเปลี่ยนใหม่ปุ๊บรถมันก็จะเริ่มช้ำกระจกต้องมีการขูดกาวลอกกาวด้วยใบมีดนะครับมันอาจจะเป็นรอยได้ติดครั้งเดียวติดให้ดีๆนะครับรถพวกนี้นะครับนะมีตังค์ซื้อรถแล้วเก็บตังค์ไว้ติดฟิล์มดีๆด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราให้ช่างทำงานกันไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนจบนะครับว่าเป็นยังไงอย่างไรบ้างนะตามไปชมกันไป และตอนนี้นะครับเราก็ติดฟิล์มกรองแสงนะครับกับเจ้า Tesla Model 3 เรียบร้อยนะครับมาดูผลงานกันนะครับว่าติดแล้วเป็นยังไงบ้างนะรถรุ่นนี้นะครับกระจกเขาเยอะมากนี่ครับนี่คือไฮไลท์นะครับ กระจกบานหลังครับกระจกบานหลังของ Tesla Model 3 มันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับเพราะว่าดูนี่บานหลังเขาลากมาถึงนี่ครับ เขาลากมาถึงครึ่งหนึ่งของรถเลยนะครับเป็นแผ่นเดียวเพราะนั้นเนี่ยคนที่จะเป่าฟิล์มเนี่ยให้ลงในแผ่นเดียวได้บอกเลยว่ายาก เป่าลงว่ายากแล้วเวลาเอาฟิล์มขึ้นไปติดยากกว่านะครับ เพราะว่ามันบานใหญ่มากๆนะครับเนี่ยผมเอาขึ้นกัน3คนเนี่ยขนาดขึ้นกัน3คนเนี่ยกว่าจะลงได้นะโห คือแบบจัดทรงยากมากนะเพราะว่าเนี่ยมันบานใหญ่มากก็อาจจะมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็พยายามให้แบบที่สุดละบางที่ครับเป่าไม่ได้ต่อครับต่อเราไปหาอยู่ในกลุ่ม Tesla ก็ได้มีบางที่ครับต่อ พอโผล่เข้าไปข้างในปุ๊บไม่สวยมาดูกันว่าเขาต่อยังไงตรงไหนบ้างอ่ะไปโผล่ดูข้างในเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับกระจกเขาบานใหญ่มากเห็นไหมบานใหญ่มากเวลาบางคนนี่ต่อตรงแถวนี้ ปื๊ดเป็น2แผ่นต่อกันแล้วมันไม่สวยเห็นไหมกระจกบานหลังเขาลากมาถึงนี่เลยอะตรงหัวแบบคนนั่งหลังเลยอะแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกสลูปอันนี้อีกนะครับก็บอกเลยโหใหญ่มากใหญ่โตมากกระจกอะไรจะเยอะขนาดนั้น ช่างติดยากมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าช่างเนี่ยติดยากแล้วอะไรแล้วสเปคฟิล์มรุ่นนี้เลือกยังไงไป แล้วลูกค้าท่านนี้นะครับก็เลือกติดฟิล์มกรองแสงตัวท็อปสุดของค่าย Legend นะครับชื่อรุ่น Ceramic Shield Plus เหตุผลเพราะอะไรจะต้องติดตัวท็อปเพราะหนึ่งเลยตัวท็อปเนี่ยฟิล์มเขากันร้อนดีที่สุดนะครับกันร้อนดีที่สุดในเทคโนโลยีฟิล์มที่มีในปัจจุบันนะครับดีที่สุด ถ้าจะติดฟิล์ม Tesla เนี่ยแนะนำให้เอาตัวดีที่สุดของค่ายนั้นเลยนะครับยอมจ่ายตังค์แพงหน่อยอย่างรุ่นนี้ติดทั้งคันเนี่ยมัน 30,000 กว่าบาทนะครับเพราะซันรูฟมันใหญ่มากนะเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็ลดได้รับส่วนลดอะไรไปแล้วอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับแต่ดูดิครับลูกค้าท่านนี้เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะครับ 70% ทั้งคันเลยมองจากข้างนอกเนี่ยมืดเป็นส่วนตัวมากไม่เห็นเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในให้ดูนะครับแล้วกล้องดูจากข้างนอกว่าเป็นไงมืดไหมนี่เดี๋ยวไปนั่งดูข้างใน นี่เลยครับข้างในนะครับ มืดสนิทมืดสนิทเลยนะครับแต่ คนจากข้างในเนี่ยมองง่ายมากมาดูกันว่าง่ายแค่ไหนดูมาดูมาดู นี่ครับ เดี๋ยวกล้องลองชะโงกเข้าไปดูนะครับว่าข้างในอะสว่างไหมตามไปดูเลยนี่ครับ เป็นไงบ้างสว่างสุดๆเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลย เนี่ยเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยข้างในแต่ข้างนอกมองไปเนี่ยไม่เห็นมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับก็ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่โน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับในย่านนี้นะครับถ้าใครใช้ Tesla อยู่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีหรือลงไปทางใต้หน่อยเนี่ยก็แนะนำมาที่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับเพราะว่าที่ร้านเรานะมีแต่รถแปลกๆเข้ารถหรูๆเข้านะครับเรามีความชำนาญกับรถพวกนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบนะครับคลิปนี้แล้วก็อยากจะติดฟิล์มกรองแสงดีๆอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับตามที่อยู่และเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกับอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถนะครับ ร้านเรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มกรองแสงยี่ห้อ Legend เพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้นไม่ขายยี่ห้ออื่นเพราะรถของผมที่บ้านทุกคันติด Legend หมด Legend มีหลายช่วงราคาตัวท็อปแพงๆก็มีตัวราคาแบบไม่ข้ามหมื่นก็มีนะครับแล้วแต่งบประมาณของท่าน Legend มีจุดที่พิเศษอย่างหนึ่งคือเคลียร์ใสที่สุดไม่มียี่ห้อไหนเทียบได้เคลียร์ใสคือเจอแดดจ้าๆขับย้อนแสงกระจกไม่เปลี่ยนสภาพเป็นหมอกๆฟ้าๆฟุ้งๆไม่เป็นนะครับกันร้อนแล้วแต่ราคามีเลือกหลาย step แต่เคลียร์ใสไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอนโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆที่ใช้ Tesla ด้วยกันนะครับว่าจะติดฟิล์มกรองแสงมาติดที่ร้านโน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ